ตลอด สิบเอ็ด วันแห่งความยากลำบาก พี่น้องภาคใต้ต้องเผชิญกับวิกฤตอุทกภัยครั้งใหญ่ ความเสียหายครั้งนี้ครอบคลุมกว่า สิบ จังหวัด กระทบสถานศึกษาถึง แปดร้อยเก้า โรงเรียน ใน ยี่สิบแปด เขตพื้นที่การศึกษา นั่นหมายถึงนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษากว่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน คน ได้รับผลกระทบโดยตรง ใน สองร้อยเจ็ด โรงเรียน ได้ทำหน้าที่เป็นศูนย์พักพิง รองรับผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วน มีผู้เข้าพักจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน เพื่อการเยียวยาและฟื้นฟูเบื้องต้น สพฐ.กระทรวงศึกษาธิการ จัดสรรงบประมาณเข้าช่วยเหลือรวมกว่า สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ให้แก่ แปด จังหวัดได้แก่ สงขลา พัทลุง ยะลา ปัตตานี นราธิวาส นครศรีธรรมราช ตรัง และสตูล สพฐ.และกระทรวงศึกษาธิการขอเป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาควบคู่ไปกับการเยียวยาและการฟื้นฟู เพราะเราเชื่อว่าการแบ่งปันคือพลังที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างความหวังให้กลับมาเบ่งบานอีกครั้ง สพฐ.กระทรวงศึกษาธิการขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง